ผมติดกับอยู่ในยุคโควิด ไปเที่ยวไหนไม่ได้ทั้งเมืองปิดสนิท คุยกับกำแพงร้องเพลงกับลูกบิดนอนเลื่อนไถเฟซจนลายนิ้วมือตายสนิทปรึกษากับเพื่อนว่าทำยังไงดีจิ๊บ
แกรู้จักหรือเปล่าล่ะ การเที่ยวทิพย์
ผมปากขมิบงงไปเป็นสิบแล้วไอ้การเที่ยวทิปที่ว่ามันเป็นยังไงล่ะจิ๊บ
จิ๊บบอกเลยทริปนี้แตกต่างด้วย texture นี้จะทำให้แกกระจ่าง
อืม
การเที่ยวทริปนั้นเพียงแค่แกต้องมองต่าง
อ๋อ
เพียงแค่เดินออกไปมองนอกหน้าต่าง
ฮึ
เห็นต้นไม้สีสวยนั่นไหม
เห็น
จิ๊บมีวิธีที่จะเอาเข้าไปตกแต่งในบ้านแกได้อย่างปลอดภัย
ยังไง
โดยไม่ต้องตัดทำลายต้นไม้ต้นใด
เฮ้ย
สิ่งที่น่าสนใจมันอยู่ตรงนี้ ถ้าแกอยากรู้สึกเหมือนเที่ยวอยู่ทุกวินาทีลองจัดบ้านให้เหมือนห้องนอนในบาหลีแล้ววัสดุชิ้นนี้จะช่วยแกในทันที
อืม ฮะ
รู้จักไหมอะ Metal Sheet พิเศษกว่านั้นลายไม้ไปอีก พื้นผิวขรุขระเห็นแล้วต้องกรี๊ดแต่วัสดุโคตรยืดหยุ่นไม่ต้องกลัวฉีก
อืม
มีลวดลายทั้งไม้โอ๊กไม้สักพื้นผิวขูดไม่ลอกไม่ต้องลองเดเล็บหักสีเข้มสีอ่อน
ออย
มีให้เลือกตามถนัดจะเอาไปผ่าหรือเอาไปดัดก็จัดได้ตามใจ เรามีทั้ง พี อี กันร้อนแต่ถ้าติดทนแน่นอน พี ยู โฟมก็ว่าไปเวลาฝนตกไม่ต้องกลัวรั่วไหล
เจ๋ง
เพราะโฟมเหล่านี้จะทำหน้าที่โดยไวด้วยการปล่อยน้ำให้ไหลไม่อมน้ำมันจะทำให้พื้นผิวนั้น แห้งโดยไว อยากให้ไฟในบ้านดูมีมิติไหม เหมือนแกยืนรับแสงดาวอยู่บนยอดเขา เพียงแกนำเจ้า Metal Sheet ไปให้ช่างเขาเลือกฉลุตามใจได้เลยอาร์ตี
ดีเลยจิ๊บเจ๋งมากเลยจิ๊บแล้วโรงงานผลิตของเขามันเป็นยังไงบ้างล่ะจิ๊บ
สีชมพูบานเย็นเห็นมาแต่ไกลขับรถอย่าสาดไฟล่ะจะเสียท่า
สีบ่งบอกถึงความกล้ากล้าที่จะสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่
ใช่เลยแกสโลแกนเขามีเหล็กไทยงานดีๆ ไม่มีสะดุด Anyone can buy you รู้ไหม เขาอยู่ติดทางเลี่ยงเมืองหาได้ไม่ไกล โรงงานเหล็กไทยไปไกลยังโลกห้า อย่าให้ลองดูจะรู้ว่าฉันไม่ใช่นายหน้า
เหล็กไทยงานดีๆไม่มีสะดุด Anyone can buy เหล็กไทย
บริษัทสยามเหล็กไทยอุตสาหกรรมจำกัด ผลิตและจำหน่ายแผ่นหลังคา Metal Sheet แผ่นหลังคา พี ยู โฟม และรูปลอนต่างๆ อีกมากมาย จัดจำหน่ายน้ำยา พี ยู โฟม เครื่องจักรผลิตแผ่นหลังคาครบวงจร และเหล็กม้วนที่ส่งออกทั้งไทยและต่างประเทศ
Anyone can buy เหล็กไทยงานดีๆไม่มีสะดุด Anyone can buy เหล็กไทยงานดีๆไม่มีสะดุด Anyone can buy เหล็กไทยงานดีๆไม่มีสะดุด Anyone can buy.